พระธาตุศรีสองรัก สัญญาแห่งมิตรภาพและความศรัทธา ณ ดินแดนลมพัดตึง อำเภอด่านซ้าย ตั้งตระหง่านอยู่คือ พระธาตุศรีสองรัก หนึ่งในปูชนียสถานเก่าแก่ที่สุดของเมืองเลย ที่มิได้สร้างเพื่อบูชาพระธรรมเพียงอย่างเดียว แต่สร้างขึ้นเพื่อเป็นสักขีพยานแห่งมิตรภาพ ระหว่างสองอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ในอดีต เมื่อกว่า สี่ร้อย ปีก่อนในสมัยสมเด็จพระมหาจักรพรรดิแห่งกรุงศรีอยุธยา และพระเจ้าชัยเชษฐาธิราชแห่งอาณาจักรล้านช้าง ทั้งสองพระองค์ได้ร่วมกำลังกันต่อสู้กับกองทัพศัตรู และเมื่อบ้านเมืองกลับสู่ความสงบ ทั้งสองพระองค์ได้ทำสัตยาธิษฐานว่า จะไม่รุกรานดินแดนของกันและกัน จะเป็นพี่น้องร่วมธรรมร่วมใจ ดุจดั่งต้นไม้สองต้น ที่หยั่งรากลึกอยู่ข้างกันไม่มีวันล้ม เพื่อเป็นเครื่องหมายแห่งสัจจไมตรี จึงโปรดให้สร้างพระธาตุขึ้น สถานที่แห่งนี้เองคือที่ตั้งของพระธาตุศรีสองรัก นับแต่นั้นพระธาตุองค์นี้จึงเป็นดั่งพยานแห่งสัญญา ของสองราชอาณาจักรไทยลาว ที่ต่างเคารพนับถือและสืบสานศรัทธาร่วมกันมาจนทุกวันนี้ ตลอดหลายร้อยปีที่ผ่านมา ชาวบ้านเชื่อว่าภายในองค์พระธาตุมีดวงวิญญาณผู้พิทักษ์ ที่คอยดูแลรักษาสัตยาธิสถานนั้นไว้ ไม่ให้ถูกล่วงละเมิด และยังเชื่อกันว่ามีนายมั่นนายคง วิญญาณสองพี่น้องผู้จงรักภักดีต่อคำสาบาน คอยปกปักรักษาผู้ที่มากราบไหว้ด้วยใจบริสุทธิ์ ผู้คนจึงนิยมมาขอพรเรื่อง ความรัก ความซื่อสัตย์ และความมั่นคง คู่รักที่กำลังจะสร้างครอบครัว มักมากราบสักการะเพื่อขอให้รักยั่งยืน คนที่มีปัญหาในชีวิตคู่ จะมากราบเพื่อให้จิตใจสงบ และเชื่อกันว่า หากอธิษฐานด้วยใจจริง พระธาตุจะเป็นพยานให้ ในเทศกาลสำคัญผู้คนจะร่วมกันหล่อขี้ผึ้งเพื่อถวายเป็นพุทธบูชา และขอพรให้ชีวิตมั่นคงและสมหวังในสิ่งที่ปรารถนา เช่นเดียวกับมิตรภาพของสองแผ่นดินที่มั่นคงไม่เสื่อมคลาย แต่สิ่งหนึ่งที่ผู้มากราบต้องระวังคือ พระธาตุสีสองรัก ห้ามนำสิ่งของสีแดงเข้ามาในบริเวณ เพราะสีแดงหมายถึงสงครามและความขัดแย้ง หากนำเข้ามา เชื่อกันว่าจะเป็นการลบหลู่สัญญาแห่งสันติ ผู้มากราบไหว้ควรแต่งกายสุภาพ และเมื่อเวียนรอบองค์พระธาตุให้เวียนขวาสามรอบ พร้อมระลึกถึงความซื่อสัตย์ในมิตรภาพ ที่บรรพชนได้ฝากไว้ พระธาตุสีสองรักไม่เพียงแต่เป็นโบราณสถานคู่แผ่นดินไทยลาว แต่ยังเป็นพยานแห่งคำมั่น ที่บอกกับคนรุ่นหลังว่า ความซื่อสัตย์ ความรัก และสันติภาพ คือของขวัญอันศักดิ์สิทธิ์ที่มนุษย์ควรรักษาไว้เหนือสิ่งอื่นใด และควรรักษามันไว้ตลอดไป เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ผิดพลาดประการใด กระผมต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ